สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พบกับเราสองคนแล้วนะครับ หลังจากที่เราคัดไข่เสร็จนะครับ
ถูกต้องค่ะ
น้องนภามีอะไรครับ
ก็จะวันนี้นะคะนภากับพี่แพรก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูไข่ที่เราคัดออกนะคะ แล้วก็มันจะมีรูปร่างแปลกๆนะคะ
คือมันไม่ได้มาตรฐานเนาะ
แต่ ใช่มัน
ก็คือเขาไม่เอานะครับ
มีรูปร่างแปลกๆแตกต่างกันไปนะคะ หลายอย่างเลยเนี่ย
ครับผม มาดูเลยครับ เดี๋ยวให้น้อง
เดี๋ยวให้พี่สีพายเป็น
นภาเป็นพรีเซนเตอร์ครับ
คนแนะนำนะคะ ว่ามันเป็นไข่อะไรนะคะ
อ่ะน้องนภาครับ
อันนี้คือไข่อะไรคะ
ดูครับ ลูกแรกครับ เห็นไหมครับ อันนี้เป็นไข่นะครับนะครับ ไม่รู้มันมาได้ยังไง นี่ครับ
เฮ้ยอย่าทำแรง มันอ่อนไหมคะเนี่ย
ครับ
มันก็แข็งๆนะคะ มันก็เหมือนไข่ทั่วไปแต่มันมีหางขึ้นมา
ใช่ อันนี้มันมีหางขึ้นมานะครับ
นะ
ต่อไปครับน้องนภาครับ
ต่อไปนะคะ ที่เราพาเห็นแล้วมันแปลกๆก็คือไข่นี่นะคะ
ครับ
นี่ค่ะ รูปทรงมันจะเหมือนไข่ไดโนเสาร์นะคะ เหมือนไข่หินไหม
ไข่อะไรครับ
มันจะเหมือนไข่ไดโนเสาร์ไหม เนาะ
เหมือน อันนี้มันก็จะคล้ายๆเป็นแบบว่า ไข่แบบ ยังไงครับ
แข็งๆไหม
มันไข่เหี่ยวครับ เหมือนมันแข็งๆนะครับ แต่ที่จริงแล้วข้างในมันก็เป็นไข่จริงๆนี่แหละครับ
ตอกดูไหม
ครับ ครับ เดี๋ยวตอกดูครับ
เดี๋ยวเราเริ่มจากใบนี้เป็นใบแรกเลยนะคะ เราจะมาดูข้างในกันนะคะว่า มันพิเศษแล้วมันแตกต่างกับไข่ปกติตรงไหนนะคะ
ครับ
อันนี้ก็ขายได้นะคะ
ขายได้เป็นไซส์ใหญ่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
ครับ ไซส์ใหญ่
งั้นเราเลือกลูกไหนก็ได้เนาะที่มันลูกเล็กๆหน่อยก็ได้เนาะ
อ่ะ
เอาอย่างนี้เนาะ
เอาเลยครับ
เอาแล้วนะคะ
ครับ
ความหนาของเปลือกก็ ดูเหมือนจะหนาแต่ก็ ไม่หนาเท่าไหร่นะคะ ก็ปกติ
อ๋อ นี่ไงครับ ของจริงครับ ของจริงไม่ใช่ไข่ปลอมครับ
นี่ค่ะ
โยนไปครับ
ที่เราดูไข่หวังไปแล้วนะคะ ที่เขาเรียกว่าไข่หวังคือไข่ใบใหญ่นะคะแล้วก็หนานะคะ
ครับ
ต่อไปเราจะมาดูไข่เปลือกอ่อนบ้างนะคะ ไข่ที่มัน โอ๊ย ที่มันมีแต่หนังหุ้มแบบนี้ค่ะ
ไหนครับ
แล้วตอนนี้คือ หยิบแรงก็ไม่ได้นะคะ
อ่า
มัน นี่ค่ะ แต่มีอีกลูกนึงค่ะ นี่ เห็นไหมคะเห็นเหมือนสกุชเหมือนกระปุก
ไหนครับ เดี๋ยว
เหมือนอะไร
อ๋อ มันจะนิ่มๆนะครับมันจะ
เหมือนกระปุกชี่ของเด็กค่ะ
นิ่มๆนะครับ มันไม่มีเปลือกแข็งนั่นเองนะครับ
ใช่ มันไม่มีเปลือกค่ะ แต่มันก็เป็นไข่ปกติ
ครับ แตกไปแล้วนะครับน้องนภาทำแตกไปละ3ฟองครับ
ค่ะแตกไปแล้ว ผู้หญิงจับไข่นะคะนี่ก็เป็นไข่เปลือกอ่อนเหมือนกันนะคะ
ครับ
อันนี้คือ
อันนี้
อ่อนเหมือนกันแต่ว่า แข็งกว่าลูกเมื่อกี้นิดนึงนะคะ มีเปลือกอ่อนๆ
มีเปลือกนะครับ
กิ้งไปกิ้งมาได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวลองดูนะคะว่าข้างในเป็นยังไง ก็เป็นไข่ปกติเหมือนเดิมนะคะ
นี่กินได้นะครับนี่เราสามารถเอาไปทอดหรือเอาไปต้มได้แต่ต้มไม่น่าจะได้เพราะมันน่าจะแตก
กินได้ค่ะ
ต้มใส่มาม่าได้ <laughs> โอ้ยดูครับดูครับมันเป็นไข่ดาวเลยนะครับ
ใช่ค่ะสวยมาก
ครับ
เดี๋ยวมีไข่จิ๋วด้วย
อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก่อน
เนี่ยคือไข่อะไรคะ
อันนี้ก็อันนี้มันเกือบจะแข็งแล้วไหม
อ๋อนี่มันเกือบจะแข็งแล้วค่ะเนี่ย
นี่เห็นไหมครับมันมีเปลือกนะครับเนี่ยเปลือกแต่ว่ามันก็
อ่อน
อ่อนนะครับ
เขาเรียกว่าไข่เปลือกอ่อน
ครับไข่พวกนี้เราจะคัดทิ้งหมดเลยนะครับ
เอาทิ้งค่ะ
คัดทิ้งหมดนะครับ
นี่ค่ะก็เป็นแต่ข้างในมันก็ทานได้นะคะเป็นไข่ปกติ
ครับ
นี่ เรามีไข่จิ๋วด้วยนะคะ
มีไข่ขนาดเล็กแล้วก็เอาไซส์ใหญ่มาเลยนะครับคุณแม่ครับ
ใช่ เดี๋ยวให้ดูนะเปรียบเทียบไข่จิ๋วกับไข่ ฟองใหญ่นะคะ
ดู ไอ้ใหญ่ก็ใหญ่มากเลยนะครับเล็กก็เล็กมากเลยนะครับ ดูเทียบกับนิ้วโป้งครับ <laughs> แค่นี้เองครับ ดูไข่นี้ก็ใหญ่มากเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูไข่จิ๋วกันก่อนนะคะ
ครับ
ว่าข้างในมันเป็นยังไง จะมี อ๋อมันแตกตรงนี้ก็ อ้าวปรากฏว่าเป็นไข่ที่ไม่สมบูรณ์เลยนะคะเป็นไข่ที่ไม่มีไข่แดง
ไข่แดงนะครับมีแต่ไข่ขาว
ใช่ค่ะ
นี่นะครับ
เป็นไข่ที่ไม่มีไข่แดงจำไว้นะคะทุกคนถ้าไปซื้อไข่ที่ตลาดนะคะใบเล็กๆอย่าซื้อมาทานนะคะส่วนมากจะไม่มีมอนแดงนะคะ
ไข่แดงครับ
นี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้น่าจะมีอยู่ค่ะแต่น่าจะมี นิดหน่อย อันนี้ก็ ใหญ่มากกว่าลูกเมื่อกี้นิดนึงนะคะ
ครับ
ใหญ่กว่าลูกเมื่อกี้นิดนึง เราไปดูกันนะคะว่าลูกเท่าไข่นกกระทาเนี่ยจะมีมอนแดงข้างในหรือเปล่า แต่เปลือกไม่แข็งมากเลยค่ะ มีไหมคะมีไหมคะ
ลุ้นครับลุ้นครับ
มี นิดนึงค่ะ
<laughs> มีนิดเดียวนะครับ
โอ้โหกำลังจะสร้างมอนแดงขึ้นมานะคะ ก็คือไข่ที่สมบูรณ์นะคะอันนี้เหมือนตุ๊กตา
เมื่อกี้สังเกตเห็น
เหมือนตุ๊กตาล้มลุกไหมคะเหมือนตุ๊กตาล้มลุกไหมคะ
เหมือนนะครับเหมือนครับเหมือนตุ๊กตาล้มลุก
มันจะ
ไข่
เป็นไข่ที่มีลักษณะพิเศษกว่าไข่ปกตินะคะคือใช่ค่ะรูปทรงก็จะเหมือน
ก็คือจะยาวกว่า
ไข่ล้มลุกที่ Napa กับพี่ไพพูดถึงนะ
ครับขอดูข้างในหน่อยครับ
รูปทรงก็จะมีประมาณนี้นะคะ ที่เราเคยเห็นเนาะรูปทรงก็จะ
นี่นะครับดู
ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะคะว่า ไข่ รูปทรงล้มลุกเนี้ยจะเป็นไข่ข้างในจะเป็นยังไงนะคะ
ครับ
พิสูจน์เลยค่ะ
เอามือรองไว้ด้วยครับมือรองไว้ด้วยครับ
อ๋อมันจะเป็นไข่แฝดนะคะ
อ๋อมี
มีสองใบอยู่ในฟองเดียวนะคะ
สองนะครับมีสองใบ นะครับ
นี่ก็คือน้องแฝดของเรานะคะ
มีไข่แดงสองอันนะครับอยู่ในฟองเดียวครับโอ้ยงั้นถ้าใครไปหาซื้อไข่ยาวๆแบบนี้ก็คุ้มเลย
ค่ะ จำรูปทรงไว้นะคะถ้าเป็นไข่แบบนี้นะคะจะเป็นไข่แฝดนะคะข้างในก็จะมี
ไข่แดง
มอนแดงสองใบนะคะ
ครับผม
ค่ะ
มีอะไรอีกไหมครับ
ก็ไม่มีแล้วนะคะก็อันนี้ก็เป็นเหมือนกันหมดเลย
อ๋อ ที่จริงมันจะมีแบบแบนๆแล้วก็มีกลมดิกเลยก็มีไม่ใช่วงรี
อันนี้ค่ะ อันนี้ก็
อันนี้ แบนๆ
คือไข่ไม่สมประกอบเหมือนกันนะคะไข่แบนๆ
อันนี้เราก็ทิ้งนี่นะครับเห็นไหมครับมันก็จะแบนๆอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ นะครับ
กลมๆก็จะลักษณะกลมๆแบบนี้นะคะ
ครับมันก็จะไม่ใช่วงรีมันก็จะกลมๆนะครับ
ค่ะก็จะเป็นทรง วงกลมแบบนี้นะคะไม่ใช่วงรีนะคะ
ครับผม
เหมือนลูกปิงปองนะคะเหมือนลูกปิงปองนะคะแต่ไม่ใช่นะคะแต่เป็นไข่นะคะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน
ครับ
ว่าข้างในมันจะ สมบูรณ์ไหม
พวกนี้ไข่พวกนี้กินได้หมดนะครับส่วนมากเราก็กินเนาะ
กินได้ค่ะ
ไข่ที่สมบูรณ์ที่สุดเขาก็จะเอาไปขายนะครับให้พวกเราซื้อกิน
อันนี้ก็คือไข่ไม่สมบูรณ์นะคะฟองมอนแดงก็จะแตกออกมาแบบนี้นะคะ
อ่าครับผม
วิธีเลือกไข่ที่ดีที่สุดนะคะคือต้องเลือกเปลือกไข่
ที่หนา
ที่หนาแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้นะคะทุกคนคะจากความรู้ที่เราได้รับมา
ครับ
จากที่เรามาอยู่ที่ฟาร์มนี้เนาะ
ครับใช่ครับผม
ก็เอานำความรู้นี้มาฝากทุกคนนะคะเวลาไปเลือกซื้อไข่ที่ตลาดนะคะ สังเกตเปลือกนะคะจะเป็นสีน้ำตาลเข้มแบบนี้นะคะ
ครับ
สีขาวแบบนี้ คือไข่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ
ใช่ครับบางครั้งมันจะขาวเหมือนไข่เป็ดเลยเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็เปลือกก็จะบางเวลาไปต้มนะคะ
ครับ
เนื้อของไข่ก็จะติดเปลือกนะคะ
ครับ
ถึงแม้เราจะใส่เกลือมากขนาดไหนนะคะมันก็จะติดเปลือกอยู่ดีนะคะแต่ไข่ที่มันสมบูรณ์
แกะมาก็ง่าย
แกะก็ง่ายค่ะ
เนื้อก็แน่น
ค่ะแล้วก็สวยด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณสำหรับความรู้ที่น้องนภามอบให้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
คลิป
ดิฉันนายโยค่ะ
คลิปนี้ก็ลาทุกคนแค่นี้แล้วกันนะคร
ค่ะอัย่าลืมนะคะ
บ สวัสดีครับ
เวลาไปซื้อไข่ที่ตลาดนะคะเลือกดูดีๆนะคะ
ครับ
คุณอาจจะได้ไข่แฝดอาจจะได้ ไข่เน่าไข่เสีย ก็เลือกดูดีๆนะคะ
ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ